ครับสวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่ เจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับวันนี้พิเศษอีกแล้วนะครับสำหรับขบวนรถด่วนดีเซลราง เจ็ดสิบเอ็ด นะ มีรถดีเซลราง RHN มาในขบวนนะครับผม ก็ตามสูตรเดิมนะครับเราก็จะเรียกว่าอีสานกลับถิ่นนะ นะเพราะว่าส่งกลับที่โคราชนะครับผมตอนนี้นะครับขบวนรถก็จะผ่านจุดตัดถนน North Park นะครับ จุดตัดจุดตัด North Park นะ มาแล้วครับด่วนดีเซลราง เจ็ดสิบเอ็ด วิ่งมาแล้วสุดยอดครับ โอ้โห อย่างลั่นเลยครับ RHN นะ โอ้โห ผ่านไปอย่างไวเลยนะครับผมดุจสายฟ้าแลบ <laughs> ก็ขบวนรถนะเมื่อผ่านจุดตัด North Park ไปแล้วนะครับก็จะเข้าจอดที่สถานีหลักสี่แล้วก็สถานีดอนเมืองสถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปนะ นานๆนะครับผมก็จะได้เห็นรถดีเซลราง RHN เนี่ยเข้ามาในกรุงเทพนะครับผมเพราะฉะนั้น พลาดไม่ได้นะครับมีโอกาสต้องมาบันทึกเอาไว้เลยเนาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรัก RHN อย่างผมนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ